อ่ะสวัสดีอีกรอบครับมาต่อกัน อี พี สองนะฮะเมื่อตะกี้นะครับกดไปกดมือไปโดนปุ่มหยุดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ คราวนี้ช้างทองคำเนี่ยจะเข้ามาช่วยชาวดอยยังไง คือผมต้องเล่าย้อนไปนะครับเมื่อประมาณ เมื่อประมาณอ่า สิบกว่าปีก่อนสถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นวัดร้างนะครับเป็นวัดร้างแล้วมีต้นกาแฟอยู่ อยู่แล้วนะครับเป็นกาแฟป่า แต่ ไม่สาไม่มีใครนำกาแฟเนี้ยออกไปผลิตนะครับให้เป็นกาแฟ สมบูรณ์แบบได้นะครับเป็นกาแฟป่าทั้งหมดเนี่ยที่ที่ผมถ่ายนี่คือต้นกาแฟทั้งนั้นนะที่เขียวๆนี่คือต้นกาแฟหมดเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ แล้วคราวนี้ช้างทองคำนะครับเหมือนผมเนี่ยนะครับผู้จัดการหนึ่งมาทำอะไร อ่าสิบห้าปีก่อนที่เนี่ยที่เนี่ยเป็น อ่าวัดร้างนะครับแล้วมีคณะนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มพิทักษ์ พระพุทธศาสนานะครับโดยนำทีม อ่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์พิงค์แล้วก็พี่อ้อยกลุ่มของพี่อ้อย ได้มานะครับ นำเงินบางส่วนและข้าวของบางส่วน มาสร้างที่นี่เพื่อจะให้เป็น วัด และเป็นวัดก็คือถ่ายทอดพระพุทธศาสนา นะครับเนื่องจากคนบนดอยเนี่ยนะครับเขา ไม่มี ไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คนบนดอยหลายๆดอยนะครับก็จะมี เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขาเขานับถือผีนะครับนับถือผี ซึ่ง อย่างเช่นคนไทยเนี่ยวันสำคัญวันพ่อวันแม่วันอะไรต่างๆเนี่ยคนดอยเขาจะไม่มีกัน นะครับไม่มีกัน ทำให้กลุ่มของพี่อ้อยเนี่ย มา สอนนะครับแล้วก็ใช้ ในส่วนของพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้า เข้า ยึดเหนี่ยวจิตใจให้พวกเขาเป็นหนึ่ง แล้วมาสอนให้ความรู้นะครับให้เพาะปลูก ทุกอย่างจนเป็นวัด พอผ่านมานะครับถึงปัจจุบันเนี้ย ทางคณะของพี่อ้อยและก็ดรพิงค์เนี่ยได้กลับมาอีกครั้งแต่ครั้งเนี้ย ได้ พาผมมาด้วยนะครับก็คือผู้จัดการหนึ่ง มาดูว่า จะช่วยเหลือคนบนดอยเนี่ยให้ยั่งยืน จะช่วยได้ยังไงบ้างนะครับโดยที่เขามีกาแฟป่า ซึ่งผมไม่ทราบหรอกครับว่ากาแฟป่าเนี่ยเป็นไงคือผมมีมีความรู้แค่กาแฟที่ปลูกกันเป็นสวนเป็นแถวนะครับแต่แบบอยู่ในป่าแบบนี้ยังไม่ทราบเลยว่าต้นอะไรเป็นยังไง นะครับก็มาดูแล้วก็ จะทำยังไง เลยได้คุยกับเจ้าอาวาสนะครับว่า เดี๋ยวจะนั่งคุยกันเรื่องกาแฟ ว่าจะหาทางช่วยเหลือทางพี่น้องชาวดอยยังไง โดยปกติปัจจุบันเนี้ยนะครับกาแฟที่นี่ยังไม่มีการถ่ายเทออกไปข้างนอกเลยนะครับก็ สุกก็ร่วงนะครับ เป็นแบบนี้อยู่ตลอด ตอนนี้แผนคร่าวๆนะฮะของผมก็คือ เข้ามา แนะนำนะครับการ ทำกาแฟให้กับเขาการทำสารกาแฟ แล้วช้างทองคำเนี่ยก็จะนำสารกาแฟตัวเนี้ย นะครับ ไปเป็นการตลาดให้กับเขาแล้วนำเงินมาช่วยเหลือพี่น้องชาวดอย นะครับสอนการ dry process นะครับการเก็บ การเก็บตั้งแต่พอกาแฟเป็นผลสุกแดงดำวิธีการเก็บยังไงไม่ให้ต้นช้ำให้ต้นได้ผลผลิตต่อเนื่องนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายๆดอยก็เวลาเก็บเนี่ยเขาจะใช้มือรูดเอา รูดนะครับแล้วก็ต้นกาแฟนั้นก็ เจ็บช้ำ อ่าไม่สามารถให้ผลผลิตได้อีกต่อไปนะครับอันนี้คือบางต้นที่เห็นมา แต่เราจะแนะนำให้เขามาเด็ดทีละเม็ดเลือกเฉพาะผลเชอรี่นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ dry process นะครับ ส่วนวิธีการบ่มอะไรก็ค่อยๆว่ากันต่อไป อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวัดข้างนอก ผมได้สอบถามกับ น้องผู้หญิงนะที่เขาเคยเขาไม่ใช่ที่เขาทำแต่ก่อนเขารับราชการนะครับเป็นเจ้าหน้าที่แล้วเขาได้กลับมาอยู่บ้านปลูกต้นกาแฟ ได้ห้าปีแล้วนะฮะปีนี้ปีที่ห้าได้ทำต้น กาแฟเองเอ้ยโทษโทษทีครับปลูกต้นกาแฟแล้วก็จำหน่ายเอง นะครับ ซึ่งทางผมเนี่ย จะตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาหนึ่งกลุ่มที่นี่ หรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้จะใช้กลุ่มเดิม นะครับเพื่อรวบรวม กาแฟให้ได้เยอะที่สุด นะครับแล้วก็ ผ่านกระบวนการทำ dry process หลังจากที่ผ่านกระบวนการทำ dry process แล้ว ก็ จะนำสารนี่แหละครับสารกาแฟที่ได้ออกมา เอาไปทดลอง สีและคั่วนะครับ ลองดูรสชาติว่าเป็นยังไง แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการตลาด นะครับ แล้วได้กำชับไว้ว่า ถ้ามีพ่อค้าคนกลางเข้ามาในพื้นที่ก็อย่าพึ่งนะครับทำสัญญาแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้คุยกันก่อน นะครับ ตอนนี้จากวัดร้างก็เป็นวัด วัดใหญ่แต่ มีพระเนี่ยน้อยมี หลวงพ่อกับ สามเณรหนึ่งรูปครับ แต่วัดนี่ใหญ่มาก นะครับที่นี่มีโรงอบสมุนไพร นะครับมีโรงอบสมุนไพรมีกาแฟให้ทาน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเวลาเข้ามากราบ สักการะ แต่กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะมีกาแฟมีกาแฟบางส่วนที่เรา ที่เขาทำอยู่แล้วตากไว้แล้วนะครับ ก็มี นะครับ แต่หมายถึงว่ายังไม่ได้จำหน่ายออก ออกไปออกไป ข้างนอก ทำให้แค่ ญาติโยมนะครับ มาชิมกาแฟ เป็นกาแฟออร์แกนิกนะฮะ เดี๋ยวทางผมก็จะนำข้อมูลต่างๆไปประชุมกับท่านธนบดีพรหมสุขนะครับ นี่วัดนะฮะ วัดนี้ก็ร่มเย็นสบาย นะครับ ชื่อว่าวัดห้วยบง นะครับ อำเภอ กัลยาณิวัฒนาอ่าทุกท่านลอง search ดีดีๆนะฮะว่าชื่อกัลยาณิวัฒนาเนี่ยเป็นชื่อของใคร นะครับของพระพี่นาง นะครับ ที่ผมบอกว่า นะครับพี่อ้อยนะครับก็ได้เดิน ตามรอยของ ของพระเทพและก็สมเด็จย่านะครับ และได้ เป็นคนแรกๆนะครับเป็นคนแรกเลยแหละครับที่เข้ามาช่วยเหลือทำให้เป็นวัด ทางพวกผมรุ่นหลังนี่ก็คือเดินตามรอยพี่อ้อยแต่ตอนนี้ในเมื่อเป็นวัดแล้วเราจะทำยังไง ให้ คนในพื้นที่เนี่ยมีอาชีพที่ยั่งยืน นะครับซึ่งเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะ ทาง เจ้าอาวาสหรือพระอาจารย์เนี่ยบอกว่าทางคณะของพี่อ้อยเนี่ยได้มา ดูวัดร้างที่นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับทางดรพริ้งได้ทิ้งเงินไว้ หนึ่งก้อนก็คือ หนึ่งแสน บาทซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่เยอะ แล้วพระอาจารย์เนี่ยมีเงินติดตัวอยู่แค่ ห้าพัน หรือ ห้าหมื่น บาทผมจำไม่ได้แล้วต้องขอไปด้วยนะฮะ นะครับ ก็ได้ สร้าง นะครับพระอาจารย์บอกว่าใช้เวลาแปดปีเต็มๆกว่าจะได้อิฐสักก้อนหนึ่งกว่าจะได้ ทรายสักถุงหนึ่งนะครับเนื่องจากที่นี่อยู่บนดอย ซึ่งระยะทางนะฮะ สุดยอดเลยผมนี่เมารถหลายรอบนะฮะ นี่นะครับขั้นตอนการ ปฏิบัติธรรมนะครับรูปภาพทั้งหมดอยู่ที่นี่ นะครับ อีกอย่างหนึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับ นักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาวิทยาลัยดังๆ เขาก็จะ มานะครับ ศึกษาพระธรรมกับพระอาจารย์อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนี่บรรยากาศนะครับ นี่จะมาพามาดู กาแฟที่ผ่านกระบวนการทำแบบ dry process ว่าเป็นยังไง นะครับ นี่คือการตากกาแฟนะฮะ นี่ครับการตากกาแฟ นี่ครับ หอมมากนะครับ นี่ครับหอมเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ เนี่ยครับจะตากประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบแดดนะครับบางทีก็ยี่สิบห้าแดด นะครับให้ผิวเชอรี่นะครับผิวเชอรี่เนี่ยเคลือบเม็ดกาแฟไปเลยนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ dry process ก็คือ การการผลิตกาแฟปัจจุบันนี้เรานิยมกันทำแบบสองรูปแบบนะก็คือสีเปียก เก็บเมล็ดกาแฟออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็สีเลยก็คือเรียกว่าเขาเรียกสีเปียกจะมีเครื่องสีเปียกอยู่ แต่นะครับการทำ dry process นี้ก็คือนำผลกาแฟเนี่ยสุกแดงดำจากต้นนะครับล้างทำความสะอาดแล้วนำมาตากแดดให้แห้งให้แห้งก็คือ แห้งแห้งแบบความชื้นน้อยที่สุดนะครับ แห้งแบบ ผิวเนี่ยเคลือบเมล็ดกาแฟไปเลย หลังจากนั้นนะครับค่อยนำกาแฟเนี่ยไปบ่ม นะครับแล้วแต่ระยะเวลาของแต่ละแต่ละดอยเนี่ยจะกำหนดไว้ นะครับ อ่าครับ นี่นะครับ นี่คือลานตากกาแฟนี่คือทางวัดเนี่ยทำให้ทำเล็กน้อยครับเอากาแฟป่าที่ผมพาไปชมมามามาตะกี้นะครับ มา dry process มา dry มา dry เพื่อจะ ต้อนรับแค่ญาติโยมที่เขาอยากจะมาชิมกาแฟออร์แกนิก นะครับหรือญาติโยมอยากจะซื้อสารกาแฟก็ มีจำหน่ายนะครับที่นี่แต่ซื้อแค่แบ่งปัน แบ่งปันลองให้ทานกัน นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลากันแค่นี้ นะครับ สวัสดีครับ